เราเปลี่ยนเสารั้วเสาประตูนะครับหน้ายี่สิบ สูงเมตรแปดสิบครับ ลึกมากครับถมนี่ ถม ห้าสิบหกสิบนี่นะครับเนี่ย ยังไม่ถึงยังไม่ขยับครับ ต่อครับไปครับจันประตู ลูกบิดครับตัวล็อก ตัวล็อกเฉยๆครับ นะครับ ลองล็อกการการ ล็อกได้แล้ว เปิด โอเคได้ นี่ก็เรียบร้อยครับเสาครับสวยงามครับเดี๋ยวปฐมครับเดี๋ยวผมก่อน โอเคแล้วครับเมตรสามสิบ นิดๆโอเคครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ที่ทับพื้นเรียบร้อย ความกว้างสี่เมตรนะ นี่ครับ สี่เมตรครับจากนั้นมานี้